เลย ใส่ใบกะเพราเยอะๆครับ จะได้หอม ใบกะเพราเด็ดแฮงครับ นะครับ เรียกน้ำย่อยครับ
อร่อยไหมนะ
ครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม วันนี้มีเมนูอะไรมาฝาก ตามไปดูครับ ครับ ตำพริก ผัดเครื่องในไก่ครับ วันนี้เมนูเครื่องในไก่ ตั้งน้ำมันใส่พริกกระเทียม ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ ใส่น้ำมันหอย ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย ผัดให้เข้ากันครับ ผัดให้สุกเลยครับ ใส่กะเพรา หมดเลย ใส่ใบกะเพราเยอะๆครับ จะได้หอม ดับคาว ผัดให้สุกก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูตอนกินครับผม นะครับ เรียกน้ำย่อยครับ
แต่ไม่รู้อร่อยไหมนะ แต่ว่าร้านนี้มันมีตำหอยดอง
นี่ครับเมนูผม นี่ครับ
น่าจะอร่อยอยู่มั้ง
มากันครับ กินอยู่กับน้องครับผม น้องตามครับ
ตามค่อย
นี่ครับ ทีเด็ดนี่ครับ กะเพราเครื่องในไก่ครับ ชิมก่อน ครับ เดี๋ยวจะมีเมนูมาเพิ่มครับ เดี๋ยวเราตามดู นี่สองฝั่ง สองฝั่ง
ไม่เพิ่มข้าวอีกครับ
ตำหอยดองครับนี่
ตำถั่วหอยแดง
สั่งมา ผมก็เพิ่งเคยกินแหละ ตำหอยดองเป็นยังไง จะดูเด็ดหรือเปล่า
อร่อย จัดเลย
เข้มข้นครับ ออกเปรี้ยวๆ เข้มข้น นัวๆ
สามรส
แต่เผ็ดมาก นี่ตำถั่วครับเนี่ย
มีแต่แนวเผ็ด เออ
เผ็ดแต่เหงื่อไม่ออก แต่เผ็ด
แต่ผม
เผ็ดทุกเมนูครับ
อันนี้จะเป็นคนกินเผ็ดนะ เหงื่อยังไม่ออก
เดี๋ยวสามคนครับ ตำหอยดองก็เด็ดแฮงครับ กินกับไข่เจียว เข้ากันมากครับ แต่เหลือเข้าคือปลาทูนี่ มันแห้งครับปลาทู ปลาทูปลาสอง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าที่มีน้องมาให้ติดตามก็ถ้ากดติดตามเลยครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ